ให้ 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของอายนะคะ ตื่นเต้นมากเลย แต่แบบ วันนี้ก็ยังเรียนเป็นแบบออนไลน์อยู่นะคะ อาจารย์ก็ บอกว่าอาจจะมีนัด ไปเรียนนะคะ ยังไงก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงเนาะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ ว่าจะเดินไปดูแถวตึก ECC เพราะว่าต้องซื้อหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะ แล้วก็อยากจะไปกินมันหวานพี่ Taeyong นะคะ จะไปซื้อตามพี่ Taeyong นะคะ เพราะว่าเพิ่งดู relay cam ของพี่ Taeyong มานะคะ เราจะไปตามรอยพี่ Taeyong กันค่ะ หนาวมาก ดีนะเอาเสื้อมาอีกตัว หนังสือสมุดเต็มเลยนะคะ ไออยากได้อันนี้ น่ารักมากจริงๆ 25,000 วอน เสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้คนใส่กันเยอะมาก เห็นเยอะ แต่มีหลายสีมากเลย หมวกก็มีนะคะ ว้าว so cute เวอร์มาก มีขายหมดเลยนะคะ ดูดิ 아, 네. 그리고 아메리카노, 아이스 아메리카노 한 잔이요. 네. ได้มาแล้วนะคะ จะไปลองกินแต่ว่าไม่ได้กินในร้านเพราะว่าคนมันเยอะ คิดว่าหมดแล้วแบบมันไม่มีวางขายอ่ะ ก็เลยถามพี่ พนักงานว่ามีไหมอะไรเงี้ย เขาก็หาให้นานมาก นี่คิดว่ามันขายดีเพราะพี่ Taeyong <laughs>
고구마가 항상 많아요.
นี้นั่งเล่นนะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนชอบแดด เดี๋ยวจะมาลองกิน โอเค Oh, smell. <laughs> Smell. No. <laughs> Yes. ถ้าพี่ Taeyong บอกว่าดีก็จะว่าดีนะคะ
고구마가 항상 많아요.
Yeah. Yeah. เหนียวเหนียวมากอะ <laughs>
It doesn't taste like anything.
Yeah. มันไม่ค่อยมีรสชาติแต่ว่ามันก็ไม่แย่นะ โอเค ไม่แย่นะคะ It's good or bad?
Not bad,
Yeah.
but not good.
Yeah. <laughs> โอเค เคี้ยวไปเรื่อยๆ มันก็เพลิน เพลินดีนะ นี่คิดว่า แต่มันเหนียวอ่ะ กลัวเหล็กหลุด ตอนนี้ได้ตัดสินใจไปฮงแด <laughs> โอเค I take a video. <laughs> Hey.
Yay! Hello!
We are going
Hongdae!
Yeah. Hongdae again.
Yay!
เย้ เด็กนักเรียนเต็มเลย <laughs> วันนี้มันธรรมดานะคะ คนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพิ่งออกจากร้าน เหมือนเป็นแบบโซนเล่นเกมนะคะ เครื่องเล่นมี3ชั้น เวอร์มาก
It's like just only money.
Yeah. <laughs> Video video.
Oh, video.
Yeah.